สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของวันนี้นะครับ เป็นเย็นวันจันทร์นะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมแปลงนาอีก หลังจากที่ได้ตัดต้นข้าวไปแล้วประมาณ 8 วันนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาคือวันอาทิตย์ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับ พาพี่ๆเพื่อนๆมาติดตามนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะมาดูความเคลื่อนไหวในช่วงระหว่างวันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ เพราะวันที่ 3 อะ ระยะ 3 วันเราก็ดูไปแล้วว่าต้นข้าวเราสูงที่ 30 เซนเนาะ ประมาณ 30 เซน วันนี้ผมดูละต้นข้าวผมสูงที่ประมาณ 60 50 ถึง 60 เซนได้นะครับ ติดตามชมครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ก็พาทุกท่านเข้ามาอยู่ที่แปลงนาที่ผมได้ทำการตัดใบข้าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็รวมระยะเวลาได้ประมาณ 8 วันพอดีนะครับ ก็พามาชมนะครับว่า วันนี้มีความแตกต่างจากวัน 3 วันที่ผ่านมายังไงนะครับ จาก 3 วันที่ผ่านมาเนาะ ก็เท่าที่ผมมาดูต้นข้าวนะครับ ก็จะมีความสูงของต้นข้าวนะ อยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 35 เซนนะครับ ประมาณนั้น แต่วันนี้นะครับ พาพี่ๆ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ต้นข้าวที่ผมตัดใบข้าวไว้นะครับ ระยะเวลา 8 วัน ดูครับ ความสูงของต้นข้าวอยู่ที่ประมาณ น่าจะ 50 ถึง 60 เซนได้ครับ มีความยาวที่ 50 ถึง 60 เซนได้ มีความสม่ำเสมอทั่วแปลงนะครับ ทั้งพื้นที่ตรงเนี้ย ดูแปลง 5 ไร่ของผมนะครับ แปลง 5 ไร่ของผมนะครับ ตรงนี้ มีความสม่ำเสมอในทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็สรุปได้ว่าดีนะครับ ดี ดีมากๆเลย ต้นข้าวได้รับออกซิเจน ได้รับอากาศอย่างดีเลย ดูด้านขวามือของผมครับ ดูด้านฝั่งขวาเนาะ เป็นแปลงของน้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นแปลงติดกันนี่แหละ เพิ่นไม่ได้ทำการตัดใบข้าวนะครับ การให้ปุ๋ย การให้น้ำอะไรทุกอย่างก็เหมือนกันทุกประการนะครับ ดูเปรียบเทียบเลยสองด้านนะครับ ดูลักษณะของต้นข้าวก็ค่อนข้างที่จะมีใบเหลืองอยู่บ้างนิดนึงนะครับ แต่ต้นหญ้า หญ้าก็โต <laughs> หญ้าก็โตกันพอสมควรนะครับ ของผม เมื่อก่อนก็มีหญ้าเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คงจะมีเหมือนกันแหละ แต่ว่าได้ตัดไปรอบนึงแล้วเขาก็คงจะเติบโตได้ช้ากว่าเดิม แล้วก็ต้นข้าวก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ สมบูรณ์แบบครับ งามมากเลย ทั่วทั้งแปลง สมบูรณ์แบบทั่วทั้งแปลงเลย ก็ตามที่คาดการเอาไว้นะครับว่า เขาจะมีความแข็งแรง ไม่ล้มง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะให้ผลผลิตที่ดีตามมาด้วย เพราะว่าเรื่องของใบเรื่องของอะไรไม่บังเบียดกันนะครับ ทุกต้นทุกส่วนก็ มีความอุดมสมบูรณ์เต็มที่ครับ เราเข้ามาชมกันใกล้ๆนะครับกับต้นข้าวที่ตัดใบไป 8 วันนะครับ ดูซิเขาจะเติบโตได้เพียงไหนนะครับ พื้นล่างนะครับ พื้นล่างก็จะเป็นลักษณะที่เป็นใบข้าวที่โดนตัดออกมาครับ แล้วก็กระจายคุมผิวน้ำอยู่ รักษาความชื้นได้อย่างดีนะครับ รักษาความชื้นได้อย่างดี แล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวในลำดับต่อไปนะครับ ต้นข้าวผมค่อนข้างที่จะยืดตัวนิดนึง เพราะว่าระดับน้ำที่ผมระบายออก ก็กลัวทั้งว่าจะเกิดความแล้งนะครับ มีช่วงที่ฝนไม่ตกก่อนหน้านี้ก็นานพอสมควรจนนาข้าวไม่มีน้ำผมก็เลยเก็บรักษาน้ำเอาไว้ ตอนนี้พอมีน้ำมาก็ชุ่มฉ่ำครับ <laughs> น้ำก็น่าจะเพียงพอนะครับ ระดับน้ำก็น่าจะเพียงพอ เดินชมครับ เดินชมสองฝั่งสองด้านนะครับ ด้านขวาเป็นแปลงของน้าที่ไม่ได้ตัดใบข้าวนะครับ ส่วนแปลงผมด้านซ้ายมือจะเป็นแปลงที่ตัดใบข้าวครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมกับบรรยากาศยามเย็นมีเสียงเขียดน้อยร้องระงมในทั่วแปลงนะครับ แล้วก็มีลูกปลา มีอะไรลอยเล่นน้ำให้เห็น อยู่กับธรรมชาติครับ อยู่กับระบบนิเวศที่ห่างไกลตัวเมือง <laughs> อยู่กับระบบนิเวศที่ห่างไกลตัวเมือง แล้วก็มีความสุขเล็กๆกับพื้นที่เล็กๆตรงนี้เหมือนกันนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลงแล้ว ช่วงเวลายามเย็นครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับ ของวันที่ 17 กรกฎาคมครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแวะชมครับ